สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องสภาพอากาศมานำเสนอ กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตเส้นทางล่าสุดพายุวิภาขึ้นฝั่งวันนี้ไทยโดนเต็มๆ วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ภาคฝนตกหนักระวังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากต้องเตรียมพร้อมหากต้อง อพยพ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภา เช้าวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้าเวลา สี่นาฬิกา มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองท้ายบิ่นประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองนี้ ในช่วงสายวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับหลังจากนั้นพายุนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนต่อไป ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุยังคงมีกำลังแรงแม้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อใกล้เข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ตาม แต่จะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกต้องระวังฝนตกหนักฝนตกสะสม อาจทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในพื้นที่ดังกล่าว กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตเส้นทางล่าสุดพายุวิภาขึ้นฝั่งวันนี้ไทยโดนเต็มๆวันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องเตรียมการรับมือและเตรียมความพร้อมหากจำเป็นต้องอพยพ รวมทั้งอาจมีลมแรงหลายพื้นที่และคลื่นลมมีกำลังแรงโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระวังคลื่นลมแรงเรือเล็กงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดยังต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ